สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบันนี่จะชวนมาทำเมนูอาหารแซ่บๆง่ายๆนะคะ อย่างเมนูตำถั่วหมูยอค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ วันนี้ซื้อหมูยอมาจากเซเว่นนะคะ มัน 50 กว่าบาทนะ อันใหญ่มันอร่อยดีนะคะ แล้วก็ได้เยอะด้วย หั่นแล้วก็ลวกเลยค่ะ ปูนะคะ ถ้ากลัวท้องเสียเราก็ลวกนิดนึงนะ ทำกินเองเราก็ทำให้สะอาดหน่อยนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยซัดเลยจ้ามะเขือเทศค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะสักกำหนึ่งค่ะ หั่นใส่ลงไปทำจานใหญ่นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาปรุงรสน้ำตำกันนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ 1 ช้อนค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ 1 ทัพพี น้ำปลานะคะ สักครึ่งทัพพีค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ 1 ทัพพี นี่เพิ่มความหอมนะคะ ด้วยมะนาวค่ะ สัก1ลูก ตำเลยค่ะ แซ่บค่ะ หมูยอค่ะใส่ลงไปเลย นี่ตำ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 นะคะ ให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องเคียงนะคะ วันนี้มีปลากรอบ มีผักนะคะ ทั้งแตงกวา แล้วก็มีสายบัวด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูตำถั่วหมูยอค่ะ